โค้ด วันนี้เรากลับมาอยู่ในเกมไลฟ์เกมเศรษฐีกันอีกเช่นเคยเอาชิบหาย วันนี้เรา วันนี้ผมจะมาทำคลิปรีวิวอีเวนต์ใหม่นะ เดี๋ยวรอไปมึงนะ ชิบหายเอ้ย อะไรกันวะเนี่ย มาดูนะอีเวนต์ใหม่วันนี้จะเป็นอะไร เอ อีเวนต์เมื่อกี้ผมไม่ได้ทำนะไม่ไม่มีเพชร บอทจับใยแมงมุมนะ ก็สามารถเป็นโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อฝ่ายตรงข้ามย้ายทันทีโอโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรียกไปยังพื้นที่ของฉันในเมื่อ ในตอนนี้ skill ของฝ่ายตรงข้ามจะไม่แสดงผล เมื่อไม่แสดงผลอ๋อเป็นเหมือนไอ อะไรวะดักลิดัก warp ของลิลิท แล้วก็อะไรซุปเปอร์ดักจับใยแมงมุม skill เมื่อเหรอเมื่อฝั่งข้ามย้ายโอกาส สามสิบ เปอร์เซ็นต์ อ่ะ ซุป อ๋อ ผมไม่เข้าใจว่ะตรงนี้ห้าสิบหรือเหมือนกันหรือเปล่าเรียกไปยังที่ ที่ตั้งของฉันเรียกไปที่ตั้งของฉันคืออะไรวะ ไม่เข้าใจ ในตอนนี้ skill ฝั่งเหมือนน่าจะเหมือนกันมั้ง เออน่าจะเหมือนกันแหละ อ๋อแล้วก็มีอันนี้ด้วยเป็นขโมยเมือง คือศัตรูถ้าศัตรู warp ปุ๊บศัตรูโดนดึงมาดึงมาแล้วก็ขโมยเมือง ก็ดีอยู่นะแต่ ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นถ้ามันมีผมผมคิดผมนะคือถ้ามันมี แบบ ดัก warp ใช่ไหมพอศัตรู warp ปุ๊บตกเมืองปุ๊บบังคับจบ turn ศัตรูหรือไม่ก็แบบศัตรู warp มาหาเราปุ๊บการตายไม่แสดงผลไม่พอแล้วก็คูณสี่เนี่ยมันจะน่าเล่น เอ้ยแล้วก็มีอะไรอะใบเหลือง สูตรเชียนเชิญหาได้จากไหนอะ หาได้จากสุ่มแล้วก็ซื้อใช่ไหม นั่นไงเก้าบาท เอ๊ะ เอ้ยทำไมมีสองเวอร์ชันอะ มีเวอร์ชันใช้บัตรกับไม่ใช้บัตร อ๋อที่มันบอกเมื่อกี้ใช่ไหม อ๋ออีเวนต์นี้ ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวลองทำสักห้าร้อยแล้วกันถ้าห้าร้อยเอสมาสักชิ้นหนึ่งเดี๋ยวจะทำแล้วกัน เฉยตกใจหมด อย่ามาเลยอย่ามาเลยอย่ามาเลย เอ้ยลืมไปหาอะไรบ้างนะ สุ่มเฉย สุ่มไม่ดูตามมาตราเรืออะไรเลย ต้องหาเป็น อันนี้ใช่ไหม A บวกเยงมุม A บวกกับเยงมุม A เพื่อเป็น S อย่างละเท่าไหร่นะ เออใย A สองหู้ยากนะเนี่ยผมว่าข้ามได้ข้ามนะ มัน มันเป็นจี้ที่ดีอ่ะมีไว้ก็ได้ไม่ไม่มีก็ไม่เป็นไร แต่ว่ามันไม่ได้โหดขนาดนั้น โอ้โหไม่มาเลย ห้าร้อยขอสักชิ้นได้ไหม A มานะ ห้าร้อยได้ A มาเดียวอ่ะ โหห้าร้อยดีมาเดียวอะทุกคน ไม่ถึงห้าร้อยสี่ร้อยห้าสิบ ไม่ถึงสี่ร้อยห้าสิบเอ็มอะ เอมันเดียวนะเนี่ย ดูดิ สี่ร้อยห้าสิบเอมันเดียวนะ จากของฟรี โอ้โหอะไรวะน่ะ ลูกศร ลูกศรที่เอาไปใช้งานไม่ได้ อืมไม่มี ยังไม่ออก ว้าว ห้าร้อยยังไม่ออกก็คิดเอาแล้วกันว่าจะหมดเท่าไหร่อ่ะเนี่ยออกอันเดียวอ่ะ อ่ะแพ็กฟรี ไม่ออก ไม่ไม่ออก ไม่ออก ยังไม่ออก อันนี้อะไรนะอ๋อถ้วย ถ้วยเงินยี่ได้มาอีกร้อยเพชรดีใจจัง แล้วก็หมดยังว่าของดอง ยังยังเหลืออีกนิดนึง อ๋อนี่ฮะปึ๊บไม่ออก อืมเกินจริง โอ้ผมว่าผมคงไม่หาหรอกอีเวนต์นี้ ส่วนใครจะหาผมขอให้โชคดีนะปิดภายในพันหนึ่ง พันหนึ่งผมยังรู้สึกว่ามันแปลกๆเลยอะยังรู้สึกไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ คือถ้ามันเป็นความสามารถอย่างแบบบังคับจบ turn ไม่ก็ พ่วงคูณสี่มาให้ด้วย อันนั้นมันจะน่าใช้อยู่นะ ผมว่า เพราะว่ามันมันอยู่ในระดับกลางๆอะหาไว้ก็ได้ไม่หาไว้ไม่หาไว้ก็ไม่เป็นไร เอาล่ะ โอ้มีขายยิบเก้าบาทอะ เอาว่าคลิปนี้ผมไว้แค่นี้แล้วกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะใครทำผมขอให้ปิดใครไม่ทำก็ ข้ามยาวๆไปครับ